สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ นี้ วิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนเรื่องสระโอที่มีตัวสะกด ไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง โลก อ่านว่า ลอโอกอโลก อีกครั้งค่ะ ลอโอกอโลก คำที่สอง โรง อ่านว่า รอโองอโรง อีกครั้งค่ะ รอโองอโรง คำที่สามค่ะ โดด อ่านว่า ดอโอดอโดด อีกหนึ่งครั้งค่ะ ดอโอดอโดด และยังมีตัวอย่างคำอื่นๆอีกนะคะ เช่นคำว่า โยก โชค โบก โกง โค้ง โป่ง โหด โพด และ โปรด เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือภาษาไทย หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด คำสั่ง เขียนตัวสะกดในช่องว่างและหัดอ่าน เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาสังเกตที่ตัวสะกดกันนะคะ ตัวสะกดกอไก่ ต่อมา ตัวสะกดงองู และตัวสะกดดอเด็ก ให้เด็กๆนำตัวสะกด ลงไปเติมในแต่ละคำให้ถูกต้องนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ